วันนี้มาดูการทำหลังคานะครับผมหลังคาหน้าบ้านนะครับผมเป็นการออกแบบโดยใช้เหล็กกล่องนะครับผม2x2 นะแล้วก็เหล็กนิ้วนะครับตัวแปรใช้เหล็กนิ้วนะครับผมเป็นเหล็กกามาไนท์นะครับผม ทีมงานกำลังทำอยู่นะ ตัวนี้ไม่มีเสานะครับผมเราใช้ ตัวยึดแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยฮะตัวไขว้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผม ก็จะมีหูช้างนะครับผมยึด กับคานทางตัวบนนะ มีหูช้างด้วยนะครับผมใช้ฮุกเหล็กนะครับผม นี่หูช้างนะครับผม นี่ฮะยึดแบบนี้นะครับผม หูช้าง นี่นะครับผมเป็นการออกแบบที่ เรียบง่ายกระทัดรัดดีนะฮะ ใครที่ต้องการต่อเติม หน้าบ้านหลังคาหน้าบ้านที่ไม่มีแบบก็มาดูตัวนี้ได้เลยนะฮะ ดูแล้วก็เราทำตามได้เลยนะ เนี่ยตัวไขว้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัวยันนะครับผม แล้วก็ สโลปไม่เยอะนะครับผม นิดเดียวนะฮะไม่ต้องตั้งเสาตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องตั้งเสานะฮะให้เกะกะนะครับผมทำแบบนี้เอานะครับผมหน้าบ้าน มันจะดูสวยงามนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวก็เชื่อมเสร็จก็จะมีการทาสีขาวนะฮะเหมือนตัวนู้นเลยนะครับผมทำสีขาว นี่ฮะ เป็นหลังคายื่นมาประมาณ2 เมตรนะครับตัวนี้2 เมตรเลย2 เมตรนะครับผมกันสาดหน้าบ้านนะครับผมทางเข้าบ้าน นี่นะครับเป็น หลังคายืดนะครับผม ไม่มีเสานะครับผม กว้างอยู่ที่2 เมตรเลยนะฮะ เป็นทางเข้าหน้าบ้านนะครับป้องกันฝนสาดนะฮะ ก็ใครที่อยากมีไอเดียในการต่อเติมบ้านทำหลังคาก็มาดูแบบตัวนี้ได้เลยนะครับผมเหล็กก็เหล็กธรรมดาเหล็กเล็กๆนะครับผม มีตัวค้ำยันตัวนี้ฮะ นี่ครับผม คานก็วางด้วย หูช้างนะครับผม ฮะ หูช้างนะ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับผมข้างบนก็แค่เม็ดเดียว ช่างกำลังทาสีอยู่ ครับผม นี่ครับผม ไขว้แบบนี้นะครับผมแค่นี้ก็อยู่นะครับผมเพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้ มุงซีแพคนะครับผมหลังคาไม่หนัก แล้วก็มีการทาด้วยสีขาวนะฮะ นี่ครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆมุงหลังคาต่อนะครับผมงานหลังคานะฮะ